16โคจรรานัตตญานานิเทศแสดงโคจรนานัตตาณ 67. ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายนอกชื่อว่าโคจรนานัตตยานเป็นอย่างไรพระโยคาวจรกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นภายนอกอย่างไรคือพระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอกกำหนดสัทธะเสียงที่เป็นภายนอก กำหนดคันทะกลิ่น Banana. ที่เป็นภายนอกกำหนดรสที่เป็นภายนอกกำหนดโพัพระที่เป็นภายนอกกำหนดธรมารณ์ที่เป็นภายนอกพระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่ารูปเกิดเพราะอาวิชชากำหนดว่ารูปเกิดเพราะตัณหากำหนดว่ารูปเกิดเพราะกรรมกำหนดว่ารูปเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่ารูปอาศัยมหาภูตรูปสี่กำหนดว่ารูปเกิดแล้วกำหนดว่ารูปมาร่วมกันแล้วกำหนดว่ารูปไม่มีแล้วเกิดมีมีแล้วจากไม่มีกำหนดรูปโดยความเป็นของมีที่สุดคือกำหนดว่ารูปไม่ยั่งยืนไม่เที่ยงมีความแปรผันไปเป็นธรรมดากำหนดว่ารูปไม่เที่ยงถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเป็นธรรมดาเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาคลายไปเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดากำหนดรูปโดยความไม่เที่ยงไม่กำหนดโดยความเที่ยงกำหนดโดยความเป็นทุกข์ไม่กำหนดโดยความเป็นสุขกำหนดโดยความเป็นอนัตตาไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดีย่อมคลายกำหนัดไม่กำหนัดย่อมทำราคะให้ดับไม่ให้เกิดขึ้นย่อมสละคืนไม่ยึดถือเมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยงย่อมละนิจจสัญญาได้เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ย่อมละสุขสัญญาได้เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตาย่อมละอัตสัญญาได้ เมื่อเบื่อนายย่อมละนันทิได้เมื่อใครกำหนัดย่อมละราคะได้เมื่อทำราคะให้ดับย่อมละสมุทัยได้เมื่อสละคืนย่อมละอาธานะได้พระโยคาวจรกำหนดรูปที่เป็นภายนอกอย่างนี้พระโยคาวจรกำหนดสัทธะเสียงที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่าสัทธะเกิดเพราะ อวิชาพระโยคาวจรกำหนดสัต t ะที่เป็นภายนอกอย่างนี้พระโยคาวจรกำหนดคันทะที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่าคันทะเกิดเพราะอวิชาพระโยคาวจรกำหนดคันทะที่เป็นภายนอกอย่างนี้พระโยคาวจรกำหนดรถที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่ารถเกิดเพราะอวิชา พระโยคาวจรกำหนดรถที่เป็นภายนอกอย่างนี้พระโยคาวจรกำหนดโพธัพพะที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่าโพทัพพะเกิดเพราะอวิชชาพระโยคาวจรกำหนดโพทัพพะที่เป็นภายนอกอย่างนี้พระโยคาวจรกำหนดธรรมรมที่เป็นภายนอกอย่างไรคือกำหนดว่าธรรมรมเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่าธรรมารมเกิดเพราะตัณหากำหนดว่าธรรมารมเกิดเพราะกรรมกำหนดว่าธรรมารมเกิดเพราะอาหารอาศัยหัไทยวัตถุกำหนดว่าธรรมารมเกิดแล้วกำหนดว่าธรรมารมมาร่วมกันแล้วกำหนดว่าธรรมารมไม่มีแล้วเกิดมีมีแล้วจักไม่มีกำหนดธรรมารมโดยความเป็นของมีที่สุดคือกำหนดว่าธรรมารมไม่ยั่งยืน ไม่เที been, h, rude, cool ่ยงมีความแปรผันไปเป็นธรรมดากำหนดว่าธรรมารมไม่เที่ยงถูกปัจจัยปรุงแต่งอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเป็นธรรมดาเสื่อมไปเป็นธรรมดาคลายไปเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดากำหนดธรรมารมโดยความไม่เที่ยงไม่กำหนดโดยความเที่ยงกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุขกำหนดโดยความเป็นอนัตตาไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตาย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดีย่อมคลายกำหนัดไม่กำหนัดย่อมทำราคะให้ดับไม่ให้เกิดย่อมสละคืนไม่ยึดถือเมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยงย่อมละนิจจะสัญญาได้เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตาย่อมละอัตสัญญาได้เมื่อเบื่อนายย่อมละนันทิได้เมื่อใครกำหนัดย่อมละราคะได้เมื่อทำราคะให้ดับย่อมละสมุทัยได้เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะได้พระโยคาวจรกำหนดธรรมรมที่เป็นภายนอกอย่างนี้ ชื่อว่ายานเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้นชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัดเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายนอกชื่อว่าโคจนานัตสัญญาโคจารานานัตยายานิเทศที่16จบ